คุณจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ครับ ทีนี้ในการวิเคราะห์ technical analysis จะเป็น smart money concept จะเป็น ไอ ซี ที จะเป็น hybrid model ที่คุณเคยเรียนมาที่มันดังๆ จะเป็นระบบ all in ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคุณเลยว่าคุณจะเทรดแบบไหน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปวิเคราะห์การเทรดทองคำ swing trade มี สาม step step แรก bias step สอง technical analysis แล้วก็ step ที่ สาม คือการ timing ใครที่เป็น swing trade คอมเมนต์ด้วยว่าตัวเองเป็น swing trade นะครับ ใครเป็น day trade พิมพ์ลงมาได้เลย ใครเป็นสาย scalper พิมพ์ลงมาได้เลย ไม่มีปัญหานะครับ เข้าไปด้วยกันเลยครับ step แรกเนาะในการวิเคราะห์ทองคำที่ผมใช้อยู่ประจำเลยเนาะก็คือเป็น macro นะครับการใช้ระบบ macro เป็นตัวช่วยนะครับพื้นฐานของเศรษฐกิจอ่ะมันออกมาเป็นยังไง เราก็อยากรู้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเข้าไป step ที่ สาม timing trade ตาม indicator ตามสัญญาณเทรดไปเลย ไม่ใช่ เราใช้ basic ของมันก่อน เราใช้ความรู้ macro ก็คือ bias ของเรา เราจะได้รู้ด้วยว่าทิศทางของทองคำแนวโน้มของทองคำจะไปในทิศทางไหนได้มากที่สุดขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยของนโยบายของเฟด อี ซี บี เป็นตัวช่วย ความแข็งแกร่งของดอลลาร์ก็มีปัจจัยสำคัญเหมือนกัน ค่าเงินเฟ้อนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ สี่ข้อที่ผมบอกไปนี้คือมันจะเป็นตัวช่วยนะครับ ใช้กำหนดแนวโน้มของหลัก bias นะครับ เหมือนที่ผมใช้กัน กราฟที่ผมดู seasonality ของทองคำนะครับ ก็กราฟทองคำเรารู้ว่ามันเดินไปตาม season ของเขานะครับ มันเป็นมันทองคำมันมีฤดูของเขานะครับ แล้วเราก็รู้ได้ว่า long term ของการลงทุนในทองคำห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปีเป็นต้นไป ยังไงมันก็ขึ้น ถูกไหมครับเนาะราคาทองคำสิบ ปีก่อนก็ไม่ได้อยู่ในราคาตอนนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับเนาะถ้าเราเล่นเกม long term นะครับ แล้วก็คือ buy แล้วก็ hold ไปเรื่อยๆเลยนะครับก็เหมือนการเทรดสะสม สะสมมัน work ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มัน work ใน Bitcoin แล้วมันก็ work ในทองคำด้วย เป็นทรัพย์สินที่ long term เติบโตไปตลอดเลย ดูครับ gold seasonality ของเราช่วงสิงหาคม ช่วงกันยายนจะอยู่ในช่วงที่อาจจะมีการพักตัวเกิดขึ้น แล้วสิ้นเดือนกันยายนก็จะมีดอกเบี้ยนะครับที่มีแนวโน้มที่จะลดลงมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีสัญญาณสำคัญสำคัญเกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวช่วยที่บอกแนวโน้มด้วยเหมือนกันใน fundamental ในการมอง bias step ที่สองนะครับการวิเคราะห์ technical กรอบของรายวัน daily เป็นยังไง สัปดาห์เป็นยังไง time frame รายเดือนเป็นยังไง ดูมันดีๆ ดูมันบ่อยๆ แล้วก็ดูมันให้เข้าใจด้วย เครื่องมือที่เราใช้คุณจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ครับ ทีนี้ในการวิเคราะห์ technical analysis จะเป็น smart money concept จะเป็น ไอ ซี ที จะเป็น hybrid model ที่คุณเคยเรียนมาที่มันดังๆ จะเป็นระบบ all in ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคุณเลยว่าคุณจะเทรดแบบไหนนะครับสำหรับใครที่จะมาสาย volume นะครับ แล้วผมก็แนะนำมากๆเลยนะครับ เพราะมันเป็นระบบที่ถูกพูดน้อยที่สุดเลย ก็คือดู volume profile ยังไง มอง วี แวป ยังไง แบ่งโซนแพงโซนถูกออกไปยังไง Fibonacci retracement เรียนรู้ไว้นะครับ ไม่ผิดเลย moving average นะครับ ที่มองดูว่าค่าเฉลี่ยของมันราคาอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่ในแนวโน้มขาลงแล้วหรือเปล่านะครับ moving average สองร้อย moving average หนึ่งร้อย นะครับ ใช้มันไว้ให้เป็น แล้วก็ trend line ด้วยนะครับเนาะอย่าลืมว่า trend line มันก็ work เหมือนกันนะครับ มันก็เหมือน channel ที่บอกว่าเทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับ กลยุทธ์พวกนี้ แล้วกลยุทธ์ซื้อเมื่อถึงแนวรับนะครับ คือ supply แล้วก็ demand ด้วยนะครับ หรือว่า support resistance นะครับ ก็ work เหมือนกันนะครับ ซื้ออยู่ที่แนวรับแล้วก็ขายอยู่ที่แนวต้าน basic basic อะไรแบบนี้ไง อันนี้คือเน้นในสายเทคนิคแล้วก็โฟกัสดูด้วยว่าราคาปิดของวันนั้น หรือว่าราคาเปิดของวันนั้น หรือว่าราคาปิดเปิดสำหรับสัปดาห์ มันอยู่ที่โซนไหน เขาก็สามารถบ่งบอกได้ว่า supply demand หรือว่าแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงมันอยู่ที่โซนไหนนั่นเอง time frame ใหญ่จะชนะ time frame เล็กตลอดในการมองเทคนิค อยู่ใต้คลิปจะมีลิงก์บอกอยู่นะครับว่า Orderflow ตามลิงก์นี้ไปเลย ใครที่อยากจะสนใจอยากที่จะติดตามเราใน ไลน์ ติดตามเราในนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเรียน Orderflow Footprint สามารถเข้าไปเรียนในลิงก์นี้ได้เลย ใครที่อยากจะเทรด Orderflow สามารถเข้ามาตามลิงก์แล้วก็จะมีคอร์สตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วเรามีคอร์ส ผมได้สร้างคอร์ส Fibonacci Strategy เข้าใจการเทรด Fibonacci ได้ง่ายๆเลยนะครับ ที่ผมเขียน e-book แล้วเราก็สามารถดาวน์โหลด พี เอฟ ดี e-book ลงมาด้วย วิดีโอคลิป Fibonacci Online Training ในราคาแค่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์เท่านั้น ใครที่เป็นสาย โอ อาร์ บี ที่เทรดไลฟ์กับผม Open Range Breakout นะครับ โอ อาร์ บี ก็ work ใครที่สนใจเทรด โอ อาร์ บี ไปดูคอนเทนต์เพิ่มเติมได้ในช่อง คุณจะเทรดกับรายใหญ่ด้วยการมองดู วี แวป คุณจะเรียน Orderflow ออนไลน์ แล้วก็เรียนรู้การเทรด วี แวป เรียนรู้การเทรดกับ Big Order เรียนรู้การเทรด Initial Balance เป็นยังไงครับอยู่ในเว็บไซต์ของเรา หรือว่าคุณจะใช้ระบบ Boss ระบบ Initial Balance หรือว่าระบบ โอ อาร์ นะครับสามเทคนิคนี้ที่ผมค่อนข้างที่จะ เน้นมันในการมอง technical analysis ดูได้หมดเลย work ตลอดแล้วแต่สถานการณ์ของตลาดด้วย step ที่สามนี่คือ step สุดท้ายที่เราจะย่อลงมานะครับ มันคือการ timing ตลาดนะครับด้วยการมอง order flow เนาะ order flow เราไม่เอาไปดูภาพรวมนะครับ เราเอาจะไปดูในภาพก่อนที่เราจะเปิด order แผนภูมิของ footprint ก็คือแน่นอนมี bid มี ask นะครับบอก imbalance ข้อดีก็คือมันบอก delta ของเราได้ด้วย แล้วก็สามารถดู cumulative delta ได้อ่าก็คือการมอง divergence แล้วก็ดู zone liquidity ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราที่ผมชอบมาก ๆ เลยในการดู liquidity แล้วก็อย่าลืมว่าอยู่ในการ timing ของ order flow นะครับ เราดู open interest ยังไง เราดู C O T report ออกมาด้วย ใช้พวกนี้นะครับเป็นการ timing ของตลาดสุดท้ายนะครับ ใช้เพื่อหาจุดเข้าแล้วออกที่แม่นยำนั่นเอง นี่ก็คือ สาม step นะครับ เรามาสรุปด้วยกัน ใครที่เรียน order flow นะครับ จะได้ beginner guideline นี้ไปด้วย ใครสนใจที่อยากจะได้ beginner guideline นะครับ เขียนคำว่า order flow ลงไปในคอมเมนต์ได้เลย เรามาดูตัวอย่างด้วยกัน ตัวอย่างการเทรด setup long position หรือว่า buy position ในทองคำนะครับ ก็คือมหภาคเป็นขาขึ้นใช่ไหมนะครับ ดอกเบี้ยจะลดลงนะครับ ดอกเบี้ยดอลลาร์จะลดลง แล้วดอลลาร์ก็จะอ่อนตัวด้วย ถูกไหมนะครับ นี่คือการรู้เลยว่า อ๋อ แนวโน้มก็คือทองคำน่าจะขึ้นได้ละ เทคนิคของการ timing ก็คือ ถ้ามันมีแนวรับอยู่ที่ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ order flow เข้าไปดู timing ตลาด แล้วจะเห็นแรงซื้อเกิดขึ้น เดลต้ามันจะบวกถูกไหม หรือว่าการมอง order flow นะครับ เราแบ่งออกมาเป็นมี aggressive buyer หรือมา aggressive seller เราอยากจะรู้ว่าตลาดมันอยู่ในอารมณ์ไหนตอนนั้น อยู่ในอารมณ์ขา buy aggressive buy หรือว่าอยู่ในขาพักตัวเป็น absorption แล้วก็เข้าไป long position นะครับ เป้าหมายของเราคือตัวอย่าง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็วาง stop loss ไปที่ สองพันสามร้อยสามสิบห้า นี่คือตัวอย่าง basic basic เอา bias technical แล้วก็เอา timing คุณจะเทรดแบบ breakout แล้วก็มี order flow ควบคุมไปด้วยแบบนี้นะครับ เราเห็น liquidity ข้างบนด้วย หรือว่าเราจะเห็น liquidity อยู่ที่โซน สามพัน ตอนนั้นที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่มี C P I เกิดขึ้นนะครับ ราคาก็ขึ้นไปเก็บ liquidity ที่ ร้อยเก้าสิบเอ็ด contract ได้จริง ๆ ด้วย แล้วนี่คือ big liquidity ที่ผลักดันตลาดขึ้นไป all time high ได้ในเดือนกันยายนนั่นเอง นี่คือตัวอย่างบ่งบอกว่า เออเนี่ย liquidity ที่โซน สามพัน นะครับ มันมีแนวโน้มแรงมาก ๆ เลย สรุปนะครับ มหภาคนะครับก็คือแนวโน้มหลักเลย ที่ผมใช้แล้วก็แนะนำให้ทุกคนใช้ก่อนด้วย เข้าใจในตลาดทองคำด้วยว่าปัจจัยทองคำอะไรมันผลักดันตลาดไป Bias ของเขาอะ Gold seasonality มันอยู่เราอยู่ที่ช่วงไหนของปีนั้น ต่อมา technical นะครับก็คือ set up ของเรานะครับจุดเข้าออกของเรา เรามองดูทีนี้ technical analysis ที่เราสามารถบอกได้ว่าเออเนี่ยพอเราทำ analysis ออกมาแล้วนะครับ จุดเข้าจุดออกของเราเราจะวางเป้าไว้ที่ไหน คุณใช้ได้ทุก step ที่คุณเรียนมาเลย จะเป็น order flow footprint จะเป็นการเทรดกับ smart money concept หรือว่าการเทรดกับ indicator อันนี้ไม่มีขีดจำกัดเลย แต่ timing ทีนี้ timing ของผมก็คือจังหวะเวลาเข้าของเรานะครับ ผมจะใช้ order flow เป็น timing นะครับ เพราะผมว่ามันตอบโจทย์สำหรับการเทรด volume ของเรามากที่สุดเลย วิเคราะห์ สาม มิตินี้นะครับสำหรับใครที่เป็น swing trade เปอร์เซ็นต์ win ของคุณน่าจะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้แชร์กันไปให้ทุกคนรู้ให้ทุกคนเรียนรู้กัน swing trade setup นะครับที่มี สาม step อยู่ข้างในนี้ด้วย ผม Trader Mait เดี๋ยวมาเจอกันใน live session หรือในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่แชร์คลิปนี้แล้วก็ดูจนจบ สวัสดีครับ